สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie Mysatic ในเกม Angry Birds Epic กันอีกเช่นเคย เย้ หลังจากที่เราลง ฝ่าด่านเสาบนภูเขาหิมะลงมาด้านสู่ด้านล่างแล้วนะครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ของฐานของเราเนาะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลย มันซูมได้ นี่ นี่ มันมาอีกฝั่งหนึ่งของเราเลย นี่มันข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะทุกคน มันข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลย กิจกรรมก็ยังเงียบเหมือนเดิมครับผม นี่ภาพ My Map ทั้งหมดนะ อุ้ย ไปไหนน่ะ มาตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมกันดีกว่านะคะว่าผมจะรอดไหมและหรือจะเดสมาเฮงทีมแพ้นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลย let's go มาแล้วนะครับ กล้องขยับนิดนึง โอเค โอ้ นี่ ได้เลือดรวดเดียวเลยนะครับสำหรับชักของเรา เล่นเป็นเซตนี้บ้างนะครับ โอ้โห อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ มาพลังชาร์จบ้าคลั่งบูม ตายครับ เดสมาเฮงทันที โอ้โห เจอกันอีกแล้วนะ คุณพ่อมด นี่ โอ้ อือหือ โอ้ยนั่นไง เอาเลือดคืนมา โอ้ย โอ้ เย้ แม้เลือดจะไม่เต็ม 100% แต่ก็ชนะนะครับ เย้ โห ได้แต้มสุดยอดเลย โอเค ได้หินมานะครับ หินกำลังเริ่มขาดแคลนแล้วนะครับ หินของผมเหลือแค่50กว่าๆเอง เหลือแค่50กว่าๆเองนะครับ หิน เริ่มขาดแคลนแล้วครับ กลุ่มผม กำลังต้องการหินพอดีเลย โอ้ อ้าว อ้าว เขาไม่มา ต้องขอดาบวิเศษ อู้ แสดงว่าต้องไปทำ quest ของ เจ้าชายนกแน่ๆเลย ต้องไปทำ quest ของเจ้าชายนกก่อน ถึงจะมาเดินผ่านแล้วก็ขอคำปรึกษาได้ โอ้ Trick of Trick Castle เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นศัตรูของประจำ quest ประจำสัปดาห์ประจำวันศุกร์นั่นเองนะครับ โอเค ข้ามไปเนาะ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว โอเคมา เราเริ่มเข้าใกล้สู่แดนของ ดินแดนของเจ้าหมูเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะ เอาบอมมาบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศต่อสู้ เปลี่ยนตัวละครบ้างนะครับ มาแล้วนะครับ บรรยากาศแบบเดิมเลยเนาะ โอ้ย โอ้ โอ้ย อือหือ โอ้ อุ้ย โอ้นกผมโซจะตายไหมเนี่ยเฮ้ย โอเคมา นี่ เอา เอา หมดกันฉัน นี่ นี่ต่อย <laughs> เย่ แม้เลือดจะล่อยหล่อไปบ้าง แต่ก็ชนะอยู่ใช้ได้อยู่โอ้ เจอพืชแปลกๆ บัมนิ่งพัมกิ้ง ฟักทองไฟลุกเลย อ๋อแล้วก็ตอไม้สี่เหลี่ยมนะคะ เป็นสองวัสดุธรรมชาติสองวัสดุธรรมชาติชิ้นใหม่นะครับ โอ เค ค่อยๆไปเลย โอ้ my god โอเครอบนี้ ผมจะเล่นพิษล้วนแล้วกันเนาะ ผมเล่นพิษล้วนแล้วกันเนาะ <coughs> มา let's go เป็นพิษที่กัดกินเลือดได้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเด้อ เอา <laughs> เพลงมันมาพอดีเลยครับ อดเลย โอ้โห damage โอ้ย นั่นไง โอ้ อืม อืมหืม เลือดลดเยอะจ๋าๆอยู่เนาะ นี่ โอ้เด็กเดสมาเฮงแป๊บโอ้โห โอ้ย เย่ รอบแรกผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอ้ มันคืออะไรกันนี่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ มีพริกพอดี ตายรวด3ต้น สามตัวนะครับ โอ้ย อุ๊ย โอ้ย โจมตีฉันนี่นั่นแหละ ฉันมันอร่อยขนาดนั้นเลยล่ะฮะ โห อีกนิดเดียวผมจะเลเวลเป็นเลเวล31แล้ว โอ้โห โอ้โห อุ๊ย โอ้ โอ้ level up นะครับทุกคน โอ้โหย ลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่เจอนี่หน่อย เย้ ชนะนะคะแถมเลือดครบด้วย โอเค continue เลยเนาะ เย้ โอ้ Rainbird Mastery Up เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ งั้นจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Angry Birds Epic นะครับ ที่ผมได้มาเล่นโชว์ให้ดูนะครับว่า เล่นโชว์กันให้ดูนะครับ ขอโทษที่เสียงหายไปสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ โอ้ อิ่ม